หำใหญ่คือหำลาว หำแบบกลางก็คือหำของคนไต หำน้อยๆ ลำพูนเชียงใหม่ หำต่อไป หำกูมึงดูเอาเอง หลายหำพันหำ รวมแล้วเป็นโคตรหำ บางหำดำ หำใหญ่ บางหำสั้น แต่หำหนึ่งนั้น ไม่ใช่หำดำนะ แต่เป็นหำ หำของคือหำอด หลงปิ๊ง หลงสาว มันหลายเด้ เก๊าเก๊าหำสีบักเหงา เก๊าเก๊าหำ หำเป็นขี้กาก ขี้กากกินหำ ลามไปถึงดาก อาทิโอโอ มาเม่งเม โอชดที่ไตยังหำมีตั๋วเชียร์ อีอาอา โอเชงเมง โอ้โห ดูหำห้อยตรงเต็ง อีเชียงช่างหำห้อยตรงเต็ง อีอาอา อีอาอา ฮอแต่เปิดผ้าม่านขัง Beautiful Sunday Yesterday one more ติดชึง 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 แล้วอย่ามาดึงคำข้อย ข้อยบ่แม่นเล็กน้อยละข้อยจักกะเดียม ของข้อย ของข้อย ของข้อยมันบ่แม่นขี้เกียจละข้อยจักกะเดียม ละอย่ามาดึงหำข้อย เสื้อขาดละจังมองแข็งแรง มันห้อยต้องแข็งละอยู่ในกางเกง มันห้อยมันบ่แม่นของไผ จะเล็กจะใหญ่ละมันก็ของข้อยเอง ของข้อยละมันเป็นจังใด ของข้อยละมันเป็นจังใด ถ้าหากสนใจมองไปในกางเกง